สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ หยองลูกหยีลงสมัครสส พลังประชารัฐเปิดตัว หยอง ลูกหยี ลงสมัครสส 20 เมษายน 2565 ที่พรรคพลังประชารัฐ พปชร นายสันติพร้อมพัฒน์ รมช.คลัง ในฐานะเลขาธิการพรรค พร้อมด้วย นายชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์ รมว.ดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ในฐานะรองหัวหน้าพรรค นายสุชาติชมกลิ่น รมว.แรงงาน ผอ.พรรค แถลงเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสจำนวน 10 คนดังนี้ 1. นายจำลองช่วยรอด ว่าที่ผู้สมัครสสนนทบุรี 2. นายประทีปเลขาพันธ์ ว่าที่ผู้สมัครสสตราดเขต 1 3. นายมานะชนะสิทธิ์ ว่าที่ผู้สมัครสสจันทบุรีเขต 2 4. นายแสนคม อนามพงศ์ว่าที่ผู้สมัครสสจันทบุรีเขต 3 5. นายมติชน ชูทับทิม ว่าที่ผู้สมัครสสฉะเชิงเทราเขต 3 6. จ่าเอกยศสิงห์ เหลี่ยมเลิศ ว่าที่ผู้สมัครสสฉะเชิงเทราเขต 4 7. นายสุรพงษ์ นำชัยรุจิพงศ์ว่าที่ผู้สมัครสสชลบุรีเขต 3 8. นายหฤพล สมจิตนา ว่าที่ผู้สมัครสสลพบุรีเขต 4 9. นายสรวิทย์ ทชากร เลขานุกิจ ว่าที่ผู้สมัครสสกระบี่เขต 2 10. นายมานิต พรหมการีกุล ว่าที่ผู้สมัครสสสมุทรปราการ โดยมีรายชื่อที่น่าสนใจคือ นายหฤษพล หรือหยอง ลูกหยี ดาราตลกที่ลงสมัครสสในพื้นที่จังหวัดลพบุรี ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ